ที่นี่คือหน้าผาบริเวณบ้านซับศิลาทองค่ะทุกคนด้านล่างจะเป็นวิวเขื่อนลำตะคองนะคะ เมื่อคืนกว่าจะขึ้นมาได้ก็ถึงที่ผาประมาณสี่ทุ่มกว่าๆค่ะ ต้องทิ้งสมพงษ์ไว้ด้านล่างนะคะ แล้วก็ นั่งรถน้องเอ่อไบร์ทช่องปรีชาขึ้นมาค่ะ แล้วก็ได้นอนเต็นท์หลังคาของน้องแม็กนะคะมินิเยลโลแวนบรรยากาศตอนเช้าก็สดชื่นค่ะทุกคนเพราะว่าพักผ่อนกันเต็มที่แล้ว ทานข้าวทานอะไรเรียบร้อยแล้วก็มานั่งเล่นนะคะฟังเพลงร้องเพลงกัน บรรยากาศแบบนี้ มันดีมากเลยค่ะทุกคน ใครอยากฟังน้องแม็กร้องเพลงดูท้ายๆคลิปนะคะ
หรือจะเป็นด้วยแรงโน้มถ่วงบนโลกนี้ เลย คงเหมือนที่มีสิ่งหนึ่งหัวใจ ให้เรามาเป็นเพื่อนกัน
เอาพี่แป้งครับผม one two three four.
คนกับคนเป็นเพื่อนกัน คนกับควายก็เพื่อนกัน ลมกับฝนก็คู่กัน น้ำกับฟ้าก็สีกัน คนกับคนเป็นเพื่อนกัน คนกับควายก็เพื่อนกัน ลมกับฝนก็คู่กัน น้ำกับฟ้าก็สีกัน มันก็เป็นเพราะโลกนั้น มีแรงดึงดูดใจ
งอ ออกอัลบั้มเลยไหม
ดูดู